Giorgio Chiellini ครับเพิ่งประกาศอำลาทีมชาติอิตาลีไปเมื่อกลางปีที่แล้ว หลังจากที่คว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ และก็ล่าสุดก็คืออำลายูเวนตุสครับสโมสรที่เขารับใช้มา สิบเจ็ด ปี นี่คือกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ครับ แต่สิ่งที่มันตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ นั่นหมายความว่าเราจะไม่เห็นการเล่นร่วมกันระหว่าง Giorgio Chiellini กับ Leonardo Bonucci ทั้งสองคนนี้เล่นร่วมกันมา สามร้อย กว่าเกมนะครับแล้วก็ถูกยกย่องแล้วว่าเป็นหนึ่งใน partner ที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลอิตาลี
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วกันครับ ขอบคุณมากๆที่ยอด sub ตอนนี้ทะลุ สี่แสน sub เรียบร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดดาวให้กับช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Main Stand Thailand ครับวันนี้ผมเริ่มที่ Giorgio Chiellini ครับเพิ่งประกาศอำลาทีมชาติอิตาลีไปเมื่อกลางปีที่แล้ว หลังจากที่คว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ และก็ล่าสุดก็คืออำลายูเวนตุสครับสโมสรที่เขารับใช้มา สิบเจ็ด ปี นี่คือกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ครับ แต่สิ่งที่มันตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ นั่นหมายความว่าเราจะไม่เห็นการเล่นร่วมกันระหว่าง Giorgio Chiellini กับ Leonardo Bonucci ทั้งสองคนนี้เล่นร่วมกันมา สามร้อย กว่าเกมนะครับแล้วก็ถูกยกย่องแล้วว่าเป็นหนึ่งใน partner ที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลอิตาลี ครั้งหนึ่งนะครับโชเซ่ มูรินโญ่เคยถึงชื่นชมบอกว่าการเล่นคู่กันของกองหลังคู่นี้ครับทั้งคิเอลลินี่ทั้งโบนุชชี่เนี่ยมันสามารถเอาไว้เป็นหลักสูตร ถ้าหากคุณจะมีวิชาการเล่นกองหลังขึ้นมานะครับในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเลยด้วยซ้ำไปสิ่งน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับว่าทำไมสองคนนี้ถึงเข้าคู่กันได้ดีเหลือเกิน กลายเป็น partner ที่มันดีที่สุดเหลือเกิน แล้วว่าว่านี่คือคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีศิลปะแห่งเกมรับดีเหลือเกิน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษาครับ วงการฟุตบอลอิตาลีนะครับเรารู้อยู่แล้วครับว่าสไตล์การเล่นของพวกเขาเนี่ยเรื่องเกมรับเนี่ยโดดเด่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราเคยได้ยินชื่อของกองหลังระดับ big name มากมายหลายคนครับฟรังโก บาเรซี ปาโร มาดินี ฟาบิโอ คานาวาโร อเลสซานโด เนสตา ชื่อเหล่านี้เนี่ยคือดาวเด่นนะครับไม่ใช่แค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในทีมเท่านั้น แต่ได้รับการยกย่องทั้งในและนอกสนาม ตอนที่คว้าแชมป์โลกปี สองพันหก ครับคู่ของคานาวาโรและเนสตาเนี่ยโดดเด่นเหลือเกินครับซึ่งไม่นานหลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เริ่มโรยราตามอายุครับและพอทั้งสองคนนั้นเลิกเล่นไปคำถามมันก็ตามมาครับว่าทีมชาติอิตาลีจะเป็นอย่างไรเมื่อไม่มีคู่หูเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดีที่สุดคู่นี้และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นครับสองนักเตะที่กำลังจะเป็นคำตอบของพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา Giorgio Chiellini กองหลังจากยูเวนตุสครับซึ่งถูกปล่อยตัวให้ทีมระดับลีกล่างเนี่ยยืมไปใช้งานอยู่หลายปีครับจนกระทั่งกลับมาช่วยทีมเป็นตัวหลักตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันหก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของประเทศครับที่เมืองมิลาน Leonardo Bonucci ซึ่งอายุน้อยกว่าคิเอลลินี่สองปีเนี่ยก็เพิ่งถูกอินเตอร์มิลาน ส่งประเดิมสนามในเกมเซเรียอาแต่หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยไปให้สโมสรในลีกล่างยืมตัวครับเช่นเทรวิโซและก็ปิซ่านั่นหมายความว่าก่อนถึงช่วงยุคปี สองพันสิบ ครับคิเอลลินี่และโบนุชชี่ยังไม่เคยเล่นด้วยกันเลยครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่มีแง่ลบมากกว่าบวกแล้วกันครับผลงานยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเต็มไปด้วยความผิดพลาดโอเคครับตัวของคิเอลลินี่อาจจะเป็นตัวหลักของยูเวนตุสมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ แต่ในช่วงตรงนั้นนะครับคู่ขาของเขาเนี่ยมักจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยครับซึ่งเข้ามาก็ไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่หรือในซีซั่น สองพันเก้า สองพันสิบ ครับคิเอลลินี่ได้จับคู่กับฟาบิโอ คานาวาโรเพียงแต่ว่าคานาวาโรในเวอร์ชั่นตอนนั้นนะครับเป็นช่วงท้ายแล้วครับช่วงปลายเส้นทางอาชีพละมันเลยทำให้ผลงานของยูเวนตุสกระท่อนกระแท่นไปเรื่อยแต่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ครับยูเวนตุสไปคว้าตัว Leonardo Bonucci เข้ามาจากบารีและนั่นเป็นปีแรกครับที่ทั้งสองคนได้เล่นด้วยกันแต่มันก็ต้องรอส่วนผสมอีกหนึ่งคนครับซึ่งสำคัญมากก็คือคนที่ทำให้ทั้งคู่นั้นเล่นด้วยกันได้ดีครับหนึ่งปีถัดมาครับบุคคลนั้นก็เผยโฉมครับอันโตนิโอคอนเต้ครับเข้ามาคุมยูเว่ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ครับและจากนั้นเกมรับของยูเวนตุสก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและอาจจะรวมถึงทีมชาติอิตาลีด้วยครับเรารู้อยู่แล้วครับว่าคอนเต้นั้นมีวิธีการระบบที่ค่อนข้างตายตัวก็คือการเล่นกองหลังสามคนครับเขาเริ่มจากตรงนั้นเลยครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปณเวลานั้นทั้งคิเอลลินี่และโบนุชชี่ไม่ได้เป็นปราการหลังระดับแถวหน้าเท่าไหร่สิ่งที่คอนเต้วิเคราะห์ณตอนนั้นก็คือในระบบหลังสามของเขาต้องเป็นส่วนผสมที่มันลงตัวครับหนึ่งคนต้องแข็งแกร่งเป็นผู้นำในเกมรับคนนี้นะครับเขาวางว่าเหมาะสมกับ Giorgio Chiellini อีกหนึ่งคนต้องมีความเร็วสามารถช่วยซ้อนตำแหน่งได้และยังสามารถออกบอลเปิดเกมได้ดีคนนี้เป็นหน้าที่ของ Leonardo Bonucci ครับและคนสุดท้ายที่คอนเต้วิเคราะห์ไว้คือเขาต้องการกองหลังตัวใหญ่สักคนหนึ่งครับที่อ่านทางบอลดีและมีประสบการณ์ตำแหน่งนี้กลายเป็นของอันเดรบาซายีครับรุ่นพี่ของทั้งสองคนและเมื่อเวลาผ่านไปครับการผสมผสานก็ลงตัวมากขึ้นทำให้ยูเวนตุสกลับมาเป็นแชมป์กัลโช่ได้ครั้งแรกในรอบหกปีครับแม้ว่าหลังจากนั้นไม่นานครับคอนเต้จะอำลาทีมไปแต่ยูเวนตุสก็ตั้งลำของตัวเองได้ครับโดยใช้สามปราการหลังเนี่ยแหละครับเป็น key man บางคนก็จะเรียกพวกเขาว่า บี บี ซี ครับโบนุชชี่บาซายีและคิเอลลินี่แล้วก็คว้าแชมป์กัลโช่ได้ถึงแปดสมัยติดต่อกันจนมาถึงฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับบาซายีประกาศเลิกเล่นยูเว่กำลังจะสูญเสียหนึ่งในสามกองหลังที่ดีที่สุดของทีมครับซึ่งพาทีมประสบความสำเร็จอย่างมากหลายคนมีคำถามครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับพอเหลือแค่สองคนก็คือคิเอลลินี่กับโบนุชชี่ทุกอย่างก็เดินหน้าไปทิศทางเดียวกันครับนั่นคือเติบโตขึ้นไปเรื่อยเพราะทั้งคู่ใช้เวลา ร่วมกันเนี่ยมานานพอสมควรแล้วครับและจากเล่นระบบหลังสามมาเป็นหลังสองก็ไม่มีปัญหาครับในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟต้องบอกว่าทั้งคิเอลลินี่และโบนุชชี่นั้นพัฒนาขึ้นเยอะมากครับตั้งแต่ปีแรกที่พวกเขาร่วมเล่นด้วยกันจากช่วงแรกมีหลากหลายจังหวะครับดูซุ่มซ่ามบ้างสกัดผิดพลาดตัดสินใจไม่ดีแต่ในวันที่ทั้งสองคนนั้นเริ่มเติบโตขึ้นอายุมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นพวกเขาก็ทำให้เห็นครับว่านี่คือการจับคู่ที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของฟุตบอลอิตาลีหลังจากหมดยุคของคานาวาโรกับเนสตาครับทุกคนรู้ดีครับว่าหน้าที่ของผู้เล่นเกมรับนั่นคือทำยังไงก็ได้ครับไม่ให้คู่แข่งยิงประตูจะด้วยวิธีการใดก็ตามแต่แต่ละคนจะมีแนวทางของตัวเองครับทว่าวิธีการเล่นของทั้งสองคนนี้ครับมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายครับพวกเขาจะทำการบ้านทุกอย่างศึกษาเรียนรู้คู่แข่งทั้งเทคนิคทั้งแท็กติกรวมถึงวิธีการที่อาจจะดูตุกติกไปบ้างแต่ก็จะทำให้มันแนบเนียนที่สุดครับบางคนอาจจะเรียกวิธีการนี้ว่าศิลปะแห่งเกมรับครับฟาวยังไงให้ดูไม่เหมือนฟาวดึงยังไงให้มันแนบเนียนที่สุดสกัดยังไงให้เกมคู่แข่งนั้นสะดุดลงนั่นแหละครับที่คิเอลลินี่และโบนุชชี่ทำมาโดยตลอดจนกลายเป็นศิลปะแห่งเกมรับครั้งหนึ่งครับ Giorgio Chiellini เคยบอกว่าฟุตบอลมันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับแต่คุณจะทำได้ดีแค่ไหนกับตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟคนที่เล่นข้างๆคุณนั่นแหละครับสำคัญมากๆซึ่งหมายถึงการเข้าคู่ระหว่างตัวเขากับโบนุชชี่นั้นมันแน่นแฟ้นจริงๆครับจนเขาบอกว่าผมคิดว่าผมรู้จักโบนุชชี่ดียิ่งกว่าภรรยาของผมอีกขณะที่โบนุชชี่ก็ตอบกลับบอกว่าเวลาคุณเล่นคู่กับกองหลังคนอื่นๆคุณจะต้องคิดคำนวณสถานการณ์ตลอดเวลาแต่สำหรับการเล่นคู่กับคิเอลลินี่นั้นสบายเลยครับผมไม่ต้องเอาสมองไปคิดอะไรให้มันฟุ้งซ่านเพราะผมรู้จักเขาดีและเราก็รู้จักวิธีการเล่นของกันและกันเป็นอย่างดีด้วยเพียงแต่ว่าในกับนอกสนามนะครับมันอาจจะแตกต่างกันสุดขั้วครั้งหนึ่งมันมีการเปิดเผยครับว่าคุณแม่ของอัลวาโรโมราตาไปเยี่ยมที่สโมสรแล้วก็เจอกับคิเอลลินี่ครับแล้วก็รู้สึกตกใจมากครับว่าอ้าวทำไมไม่เหมือนในสนามเลยทำไมไม่ดูเกรี้ยวกราดไม่ดูดุดันหรือดูน่ากลัวนะครับกลับกลายเป็นว่าคิเอลลินี่นั้นสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนใช้ชีวิตเรียบง่ายจนคุณแม่ของโมราต้านั้นตกใจครับและถ้าเรามองลึกเข้าไปอีกนะครับนอกสนามนั้นอีกเรื่องเลยครับอีกภาพพจน์หนึ่งเลยคิเอลลินี่เนี่ยจบปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์และพาณิชย์ด้วยนะครับรวมถึงเคยเขียนหนังสือออกขายด้วยเมื่อเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยคือตัวแทนของความสงบความเรียบง่ายสุขุมครับแต่พออยู่ในการแข่งขันเมื่อไหร่แล้วก็เขาจะเปลี่ยนไปอีกคนครับดุดันก้าวร้าวก้าวแกร่งมีภาพลักษณ์ของการเป็นผู้นำซึ่งคิเอลลินี่ก็ยอมรับว่าเขาต้องใจให้เป็นแบบนั้นครับในหนังสืออัตชีวประวัตินะครับเขาบอกเลยครับเขาทำเลยนะครับเพื่อให้ตัวเองมีประโยชน์สูงสุดให้กับทีมให้ได้เขาจึงปรับสไตล์ของตัวเองครับให้ดุดันขึ้นบู๊ล้างผลาญและทำตัวเป็นคนที่คอยแบกสภาวะจิตใจของเพื่อนร่วมทีมครับถ้าใครกดดันอะไรต่างๆรับมารับความกดดันมาให้หมดอย่างเช่นในเกมตัดเชือกยูโรสองพันยี่สิบครับที่เจอกับสเปนก่อนจะดวลจุดโทษกัน เราก็เห็นภาพของเขานะครับสูงใหญ่ยิ้มกว้างหัวเราะอย่างสบายใจเหมือนไม่รู้สึกกดดันกับสถานการณ์ที่มันบีบคั้นแบบนั้นมาก่อนส่วนฝั่งของโบนุชชี่การเติบโตก็น่าสนใจครับมันมีการเปิดเผยจากทางโค้ชด้านจิตวิทยานะครับของยูเวนตุสเขาบอกว่าโบนุชชี่เนี่ยแปลกอยู่อย่างครับคือเป็นเด็กที่ต้องดิ้นรนต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ก่อความผิดพลาดเยอะแยะมากมายครับในช่วงแรกแต่สิ่งที่เขาจะรับมือกับมันได้นะครับเวลาที่ทำผลงานแย่ๆครับสิ่งที่โบนุชชี่ต้องการไม่ใช่การมาปลอบประโลมครับไม่ใช่มาการแบบเอ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ไม่เอาครับสิ่งที่โบนุชชี่ต้องการก็คือด่าผมเลยครับผมผิดพลาดตรงไหนใส่มาได้เลยเต็มๆเลยชอบแบบนั้นชอบให้ตัวเองถูกกลนด่าถูกดูถูกถูกตะคอกชอบแบบนั้นครับมันเหมือนเป็นการเติมเต็มพลังให้ตัวเขาเนี่ยลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองในเกมถัดไปแล้วโบนุชชี่ก็ยินดีรับวิธีการแบบนี้ครับพอลงสนามไปเขาจึงดุดันไม่กลัวใครพร้อมชนพร้อมปะทะทุกเมื่อครับตั้งแต่เล่นกันมา สองพันสิบ ครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบสอง สิบสอง ปีครับไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงรู้ใจกันดีเหลือเกินคิเอลลินี่นั้นเป็นพี่ใหญ่ครับแต่ก็ไม่ได้วางตัวว่าเป็นลูกพี่อะไรขนาดนั้นทั้งคู่อยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนซีกันมากกว่า Leonardo Bonucci ก็บอกว่าจริงๆแล้วการซ้อมเป็นส่วนหนึ่งครับแต่การใช้ชีวิตนอกสนามก็เป็นอีกหนึ่งส่วนครับที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันทั้งในและนอกสนามใช้ชีวิตทำกิจกรรมร่วมกันเข้าขารู้ใจแม้กระทั่งการเล่นตลกหรือการตบมุกโชว์เพื่อนๆน้องๆหรือการแกล้งการอำต่างๆมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วอย่างในปี สองพันสิบสี่ ครับเกมโคปาอิตาเลียครับชิงชนะเลิศเจอกับโรม่าก่อนเกมมีการเปิดเผยครับว่าทั้งคิเอลลินี่และโบนุชชี่เนี่ยกินกระเทียมเข้าไปครับเหตุผลก็คือทั้งคู่บอกว่าสมัยก่อนน่ะทหารโรมันกินกระเทียมเนี่ยแหละครับเพื่อทำให้แข็งแรงแข็งแกร่งและตื่นตัวแต่พอลงสนามไปผลประโยชน์จากการได้กินกระเทียมก็คือทั้งคู่พูดใส่หน้าคู่แข่งตลอดเวลาครับอย่างตอตติอย่างแชวินโยจนทำให้ยูเว่นั้นชนะโรม่าไป สามสอง ซึ่งประตูชัยก็มาจากการยิงของโบนุชชี่นั่นแหละครับอาจจะเป็นเรื่องฟังเหมือนเป็นเรื่องตลกครับว่าสุดท้ายกินกระเทียมไปก็ไปพ่นใส่หน้าคู่แข่งไงกลิ่นเหม็นจนมึนจนฟอร์มเล่นไม่ออกหาฟอร์มตัวเองไม่เจออะไรประมาณนั้นนะครับแต่อีกอย่างก็คือมันก็เป็นเครื่องยืนยันครับว่าทั้งคู่นั้นใส่ใจรายละเอียดจริงครับถ้าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยกันและถ้ามันจะทำให้ทีมมีโอกาสเก็บชัยชนะได้มากขึ้นก็ต้องทำครับและถ้าหากจะหาใครสักคนหนึ่งพูดถึงการเข้าขากันเหลือเกินเป็นศิลปะแห่งเกมรับของนักเตะสองคนนี้คนที่จะให้บทสรุปได้ดีที่สุดก็คืออันเดรียบาซายี่ครับนี่คือพี่ใหญ่ของทั้งสองคนเล่นร่วมกับทั้งคู่มานานถึงแปดปีครับเขาสรุปง่ายๆบอกว่าเวลาอยู่นอกสนามครับทั้งสองคนเนี่ยบุคลิกแตกต่างกันเลยแต่พออยู่ในสนามกลายเป็นหนึ่งเดียวครับแล้วก็ใช้ความต่างของตัวเองเนี่ยคอยอุดรอยรั่วของอีกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันคิเอลลินี่เป็นตัวแทนของความดุดันครับโบนุชชี่คือผู้เชี่ยวชาญในด้านจังหวะบาซายี่บอกเลยครับว่าจอโจ้เนี่ยต้องการการปะทะครับชอบมากแบบถึงเนื้อถึงตัวตุ้มอัดเข้าใส่สกัด tackle ชอบมากแต่ทุกครั้งที่เขาทำนะครับใช้สมองและไตร่ตรองคิดไว้ก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วแล้วก็ใช้ แนวคิดตรงนี้วิ่งเข้าไปเพื่อหยุดผู้เล่นฝั่งตรงข้าม ส่วนโบนุชชี่ครับเป็นกองหลังสมัยใหม่ครับอ่านเกมเก่งเข้าใจสถานการณ์โดยรวมแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือพวกเขาเป็นมืออาชีพมากครับมีความทุ่มเทมีการเตรียมพร้อมที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจทั้งหมดแล้วครับอันเดรบาซายี่บอกว่าถ้าคุณจะบอกว่ามันเป็นเคล็ดลับก็คงใช่ครับแต่มันก็ไม่ใช่เป็นเคล็ดลับที่ดูมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นเพราะชีวิตทั้งสองคนก็เรียบง่ายประมาณนี้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เติบโตเดินทางมาด้วยกันครับสุดท้ายตำนานการเล่นร่วมกันของทั้งสองคนปิดฉากลงแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับผลงานของ partner เจ้าพ่อแห่งศิลปะเกมรับทั้งคิเอลลินี่และโบนุชชี่ผมเชื่อว่ายังคงเป็นเรื่องเล่ากล่าวขานไปอีกนานแสนนานครับถ้าคุณเป็นแฟนฟุตบอลอิตาลีในยุคนี้อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเมื่อพูดถึงคู่นี้ก็ต้องชื่นชมอยู่ดีมั่นใจแบบนั้นครับสาวกอัสซูรี่หรือแฟนๆยูเวนตุสอ่าลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับชื่นชอบนักเตะทั้งสองคนมากน้อยขนาดไหนนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับอ้อช่วงท้ายฝากไว้ด้วยนะครับ Match Point ครับ Pocket Book เล่มแรกของ Main Stand ครับรวบรวม ยี่สิบห้า บทความส่งแรงบวกให้กับทุกๆคนครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้วางขายในร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยแล้วนะครับฝากไว้ด้วยครับ Match Point ครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับเรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับสนุกไม่แพ้กันนะครับลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ